จะมอบรางวัลให้กับ ผู้นุ่ง ผ้าซิ่น แต่งชุดไทยที่สวยงามขอเชิญเลยคุณโยมจุ๊บแจง
ขอเชิญคุณเปรยาแล้วก็น้องกุ้งช่วยพี่หน่อยนะคะ ไป จูงมือที่วันนี้เขา ใส่ผ้าซิ่นสวยๆงามๆนะคะมาห้าคนนะคะห้าคนค่ะตบมือหน่อยนะคะแต่นี่ยังไม่ตัดสินนะคะยังไม่ตัดสินเดี๋ยวเราจะโหวตกันนะคะ จูงมือมาเลยนะคะจูงมือมาเลยนะคะระหว่างนี้ที่เรารอกันอยู่นี้เราอย่าลืมนะคะวันที่ยี่สิบเก้าเสาร์วันที่ยี่สิบเก้านี้กับเสาร์เออวันอาทิตย์ที่สามสิบเรามีงานที่ Global ที่ City Council นะคะ จะมีงานตักบาตรด้วยนะคะตักบาตรด้วยเราไปทำบุญกันเราไปเที่ยวสนุกกันนะคะไปอุดหนุนน้องเขาของน้องพรกับน้องอิ๋วนะคะ ห้าท่านนะคะเดี๋ยวเราต้องเรียกมาห้าท่านนะคะไปจูงมือมาเลยค่ะ แล้วเราจะมีห้าท่านนี้เราจะได้สามรางวัล สามรางวัลและอีกรางวัลหนึ่งเป็นรางวัลของท่านพระมหา พระอาจารย์มหาจำเริญนะคะเป็นเป็นผู้มอบเป็น รางวัลชมเชยนะคะ ยังเหลืออีกคนหนึ่งสามสี่ห้านะคะ อ๋อห้าแล้วโอเค อ๋อมีคนใช่ไหมคะ จะได้จะได้รางวัลชมเชยอีกนะคะ อ่าตอนนี้ติดตัดสินใจยากหน่อยนะคะน้องกุ้งมาช่วยพี่หน่อยแล้วว่าใคร นะคะ อ่าแล้วเนี่ยบอกชื่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ น้องมาจากที่นี่อยู่คะอยู่ที่นี่ที่ Alkmaar หรือเปล่าคะ เออเป็นคนจังหวัดไหนคะเนี่ย เป็นคนจังหวัดอุบลอ่าลองเดินไปตรงตรงนี้นะคะเดินตรงนี้ไม่ต้องไปเดินข้างหน้าตรงนั้นกันนะคะเดินตรงนี้อ้าวลองดูนะคะ ลองดูนะคะลองลองตัดสินใจนิดนึงนะคะลองตัดสินใจดูว่าคนที่ที่หนึ่งนะคะอ่าคนที่สองชื่ออะไรคะ มาจากไหนคะเนี่ย เอามาเหมือนกัน มาจากเมืองไทยเกิดที่ไหนคะ โคราชอ่าเชิญเลยค่ะ อ่าเชิญทางนี้เลยค่ะเชิญทางนี้เดินทางนี้เลยค่ะน้อง อ่าตอนนี้ตัดสินใจกันได้เลยนะคะตัดสินใจกันได้เลยนะคะ ค่ะ
ชื่อธันพรแก้วมาก เกิดและโตที่กรุงเทพแต่ก็เป็นคนสุรินทร์ค่ะ มาจากสุรินทร์ค่ะ
อ๋อตบมือหน่อยค่ะนี่โอ้โห เอาเชิญเลยค่ะ อ่าแนะนำตัวเลยค่ะน้องขา มา
มาจาก Alkmaar ค่ะ
เออกรุงเทพอ่าเชิญเลยนะคะโอ้โหเยอะจังเลยเนี่ยพระอาจารย์
มีชื่อชยนันท์ใจเย็นค่ะ เกิดที่นครราชสีมาค่ะ
ค่ะ
อยู่รักมาก
อ่า อาคามานั้นเลย
เคซังค่ะ อืมมาจากพม่า จ้ะ ไทยจ้ะ
ไม่ใช่คนไทยโอ้คนพม่าด้วย ภาษาพม่าให้ฟังสิคะ
อืม มิงกลาบาแปลว่าสวัสดีค่ะ
อ่า ส่วนมากคนคนชาวพม่าเนี่ยรักรักศาสนาพุทธนะอันนี้เรื่องจริงเลยเขาชอบทำบุญนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ
จิตพรโพสีค่ะ มาจากเมืองอารักมามาจากเมืองอนาปูนา มาจากจังหวัดศรีสะเกษ
สวัสดีศรีสะเกษค่ะสวัสดีค่ะ คนนี้คงไม่ต้องให้สัมภาษณ์แล้วมั้งเนี่ย <laughs> มาถึงก็ตกอันดับ ชื่ออะไรคะ
ชื่อธัญญาค่ะ เป็นคนกำแพงเพชรนะคะ ตอนนี้พำนักอยู่ที่
พำนักเลย ตา ตัดสินใจลำบาก
มาจากฟริสแลนด์ค่ะ
พำนักเลยเชิญค่ะพี่ สวัสดีค่ะ สินะคะอาลา ค่ะเชิญเลยค่ะ
ชื่อจอย
โอ้อาคามานั่นเลยรู้สึกมา เอาชุดงามมาแล้วไม่แน่อาจจะได้มาเถอะ ชาวอาคามานี่แหละค่ะคนน้องคนนี้ที่เขาจัดงานอาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้นะคะที่ Three House นะคะ ยี่สิบเก้า สามสิบนี้
พรพันธ์แสงสีค่ะ เกิดที่กรุงเทพค่ะ
ชาวมากๆอ่าตอนนี้เราช่วยช่วยโปรโมทกันหน่อยนะคะเราจะจับคนที่หนึ่งยังมาแล้วถ้า ถ้าใครคิดว่าคนที่หนึ่งได้เพราะเราจะใช้เวลาสั้นๆถ้าคนที่หนึ่งได้ตบมือดังๆเลยค่ะ ต้องเอาจริงๆเลยนะคะจริงๆเลยนะคะอ่า ยกมือดีไหม ยกมือดีกว่าเอายกมือดีกว่าง่ายกว่าเอาเอาจริงๆเลยค่ะเอาแบบว่าความรู้สึกจริงๆเราไม่ว่ากันเรามีรางวัลชมเชยถึงไม่ได้เรามีรางวัลชมเชยของยังมีเหลืออยู่นะคะนะคะของเรายังมีเหลืออยู่แต่ว่าเราเอาความจริงใจเราเอาความที่ว่าชมกันจริงๆว่าเออผ้าผ้าซิ่นเขาสวยการแต่งกายเขาสวยของวัฒนธรรมไทยจริงๆนะคะอ้าวยกมือขึ้นเลยค่ะ น้องกุ้งกับเออน้องกุ้งช่วยนับหน่อยนะคะ ยกมือสูงสูงค่ะยกมือสูงสูง แล้วค่อยจำไว้
ยอมยอมจุ๊บแจงขอฝรั่งด้วยสิพูดภาษารัฐด้วยให้เขายกมือ
แล้วไปยืนตรงนู้นเลยนะคะไปยืนฝั่งนู้นเลยนะคะ ไปยืนฝั่งนู้นเลยไปยืนฝั่งนู้นไว้ฝั่งนู้นนะคะ กุ้งได้แล้วนะอ่าคนที่สองยกมือเลยค่ะยกมือเลยค่ะคนที่สองอ่ะกุ้งนับเลยลูก คนที่สองแล้วไปยืนฝั่งนู้นนะคะมีรางวัลชมเชยไม่เป็นไรค่ะมีรางวัลชมเชย นะคะไปยืนฝั่งนู้นนะคะอ่าคนที่สามยกมือเลยค่ะยกมือสูงสูงโอ้โห ยกมือเลยนะคะยกมือไว้แป๊บหนึ่งอ่าเดินไปฝั่งนู้นเลยนะคะ รางวัลที่สี่ค่ะ คนที่สี่โอ้ คนที่สี่
อ่านับนับนับเดี๋ยวนับก่อนนับก่อน
ได้ไหมกุ้ง โอเคไหมเสร็จแล้วนะโอเคอ่ะ คนที่ห้าค่ะคนที่ห้า อย่าลกยกเล่นๆนะคะเอาแบบจริงๆเลยนะคะ อันนี้เราตัดสินครั้งสุดท้ายเลยค่ะเราเลือกเลย อ่าได้แล้วนะคะกุ้งเรียบร้อยนะอ่า ต่อไปค่ะ คนที่หกคนที่หกอย่าเพิ่งไปค่ะแป๊บนึง อ่าเชิญเลยค่ะ คนที่เจ็ดค่ะ คนที่เจ็ด ผ้าถุงสวยผ้าซิ่นสวยนะคะดูตรงผ้าซิ่น เน้นผ้าซิ่นสวยไทยไทย ผ้าซิ่นนะคะอ่าเชิญเลยค่ะ อ่าตอนนี้ น้องเจ้ยมาเลยค่ะ พำนักอยู่ฟริสแลนด์ค่ะ อ่าเชิญเลยค่ะเชิญ ต่อเลยค่ะ รางวัลที่หนึ่งของของคัสซันนะคะแต่เราไม่ทราบว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นแหวนเพชรอาจจะเป็นต้มหูเพชรนะคะ รางวัลที่สองเป็นเชิญเลยค่ะรางวัลที่สองก็เป็นของเอ่อ ผ้าซิ่นไหมไทยของคุณวาสนา นะคะ แล้วก็พร้อมกับของรางวัลเล็กๆของคัสซันพร้อมด้วย นะคะ รางวัลที่สามเป็นกระเป๋าคลอแต่กระเป๋ายังไม่มาเดี๋ยวพอได้พอได้สมมติได้รางวัลที่สามแล้วต้องมาจดชื่อไว้กระเป๋าเดินกำลัง กำลังส่งมานะคะ อ่าคนสุดท้ายค่ะคนสุดท้ายโอ้โห อันนี้อันนี้ อันนี้รางวัลขวัญใจแน่เลยเนี่ยต้องได้นะขวัญใจอาเชิญ อ่าใครคะเบอร์สิบนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคนนู้นค่ะสีส้ม
ได้ที่หนึ่งใช่ไหม
คนที่ที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
แล้วก็คนที่สองเบอร์สิบเอ็ดสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
แล้วก็คนที่สาม เบอร์เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สองสาม แล้วคนที่สี่นั้นคนที่น้อยมีสิทธิ์อีกคนหนึ่งเราเลือก
เดี๋ยวนะคะมันมีเบอร์อ่าเท่ากันมีเบอร์สามเบอร์สี่นะคะ
อ่าเลือกเลือกมาเลยเรามีรางวัลเยอะ
เบอร์สามกับเบอร์สี่อะค่ะเท่ากัน
อ่ามาเลยค่ะมาค่ะมาเลยรางวัลชมเชยอันไหนเหมือน
เบอร์สี่
ตรงนู้น
สามกับสี่ค่ะ
อ่ามาสองคนนี้ข้างหลังเลยค่ะข้างหลังมีรางวัลชมเชย อาจจะเป็น แหวนเพชรก็ยังไม่ทราบนะคะจากของคัดสรรคุณปูรัตดานะคะยิ้มละไมเป็นผู้สปอนเซอร์ของรางวัลนี้นะคะ ส่วนรางวัลที่สอง อันนี้อันนี้เป็นแบบว่า <laughs> เขาเรียกอะไรนะมาเฟียนะเนี่ย ได้รางวัลบอก ขวัญใจมากกว่าอันนี้ได้สองอย่างนะคะได้ผ้าซิ่นแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆจากพระดายิ้มละไมจากคัดสรรนะคะ รางวัลที่สามอันนี้น้องคนนี้เดี๋ยวต้องไปเขียนชื่อไว้ที่ให้พี่เออของน้องเขานะคะเขาได้กระเป๋าแต่กระเป๋ายังไม่มาได้ได้ได้ซองก็คือเป็นกระเป๋าคอไมเคิลคอแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆของคัดสรรนะคะคะเมื่อกี้เข้าไปกี่คนคะ ที่เมื่อกี้ไม่ได้เลือกนะคะกี่คนคะยกมือยืนขึ้นสักนิดนึง
เหลืออีกหกคนค่ะหกคนเมื่อกี้ขอให้ออกมา
เดี๋ยว ขอให้ออกมาได้นะคะอ่าน้องเดินเข้ามาเลยค่ะ
ขอออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หกคนเมื่อกี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทีละคนนะคะ ทีละคนนะคะ
ออกไปทางนู้นเลยค่ะทางนู้นเลย
พระอาจารย์มีรางวัลชมเชยให้แล้วก็พร้อมกับของพี่ปูรัตดายิ้มละไมนะคะ ของเล็กๆน้อยๆนะคะ กี่คนคะเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เหลือกี่คนคะหกคน
พอป่ะล่ะ
พอดีเลยค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อันนี้พี่ปูเป็นคนจัดให้เมื่อเช้านี้รีบอย่างสุดๆเลยนะคะแล้วก็รีบไปทำงานแล้วก็ได้ฝากมานะคะอันนี้เป็นรางวัลเขาเรียกอะไรอะ น้อมใจนะคะความปลอบใจ <laughs> ปลอบใจโอ้โห แต่
รางวัลส่งเสริมกำลังใจ
รางวัลส่งเสริมกำลังใจนะคะไปนั่งสมาธิเยอะๆโอ้สาธุเห็นไหม ไม่ใช่ได้ของพี่ปูอย่างเดียวได้ของพระอาจารย์ด้วยนะคะเนี่ย พระอาจารย์ใส่อะไรถุงไปให้ด้วยโอ้มีข้างในด้วยนะคะเนี่ยอ่าเชิญเลยค่ะ
ไหนนั่น สองมือ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยได้เลยนะคะ เหลือกี่คนคะเนี่ยเพราะพอดี พอดีนะคะพระอาจารย์พอดี
ขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งไม่มีแล้วค่ะ
มามา ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนมาก่อน เอามาก่อนมานะ เพราะเดี๋ยวเชื่อเดี๋ยว รับตอนไหนก็ได้ มาเอาก่อน
ท่านหญิงเจ้ย กราบงามๆกราบกราบกราบ
รางวัลพำนัก
มาพำนัก